วิธีทำวิดีโอฝาแฝดด้วยวิธีง่ายๆครับ ตั้งกล้องไว้บนขาตั้งกล้องนะครับจำเป็นต้องใช้มากๆอย่าให้กล้องขยับนะครับเวลาถ่าย กดถ่ายแฝดตัวที่1ก่อนครับ ให้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับไม่ให้มีแลบเข้าไปฝั่งขวาเลยครับต้องระวังในการขยับเนื้อขยับตัวนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปถ่ายตัวที่2นะครับ กดถ่ายแฝดตัวที่2เป็นคลิปตัวที่2ครับระวังในการขยับนะครับอย่าแลบมาฝั่งซ้ายครับไปตัดต่อกันครับเราก็เปิดแอป CapCut ขึ้นมาครับจิ้มเข้าไป เริ่มโปรเจกต์ใหม่ครับจิ้มเข้าไปเลือก วิดีโอที่เรา บันทึกเอาไว้2ไฟล์นะครับ เลือกไฟล์แรกก่อนนะครับ จึงเข้าไปเพิ่ม1เราจะได้ไฟล์แรกขึ้นมาแล้วนะครับฝั่งซ้ายนะครับคือแฝดตัวที่1เสร็จแล้วเราก็จิ้มไปที่ เครื่องมือครับ ภาพซ้อนด้านล่างเห็นไหมครับเขียนว่าภาพซ้อน จิ้มเข้าไปแล้วก็เพิ่มวิดีโอแฝด2มาครับ แฝด2มาเพิ่ม จึง เดี๋ยวก็ขยับให้เรียบร้อยเดี๋ยวขยับมาอยู่ด้านหน้านะครับกดแช่แล้วก็ขยับมาอยู่ด้านหน้าแล้ว เสร็จแล้วคลิกที่แฝด2นะครับขยายให้เต็ม จึงใช้2นิ้วขยายครับง่ายๆเหมือนเดิม เสร็จแล้วยังจิ้มที่แฝด2อยู่นะครับ คลิกที่แฝด2อยู่จิ้มที่แฝด2อยู่ แล้วก็เลื่อนมาหา คำสั่ง mask ครับ จิ้มเข้าไปที่ mask คำสั่งแรกเลยครับแบ่งฉากจิ้มเข้าไปจึง จะเห็นเส้นสีเหลืองมาเห็นไหมครับ เราสามารถจะขยับเส้นสีเหลืองได้เห็นไหมครับ นี่ดึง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  ก็จะเห็นแฝด1แฝด2อยู่คนละฝั่งแล้วแต่เราก็หมุนเอาครับ หมุน ใช้2นิ้วหมุนไอ้เส้นสีเหลืองนะครับ ไม่ต้องตรงก็ได้จะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้แล้วแต่นะครับหมุน ครับ แล้วก็จับเส้นสีเหลืองเราสามารถจะขยับได้ไหมครับซ้ายขวา ได้หมดเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวระวังกลัวว่า จะ ทับกันอย่าให้ไอตัวที่1กับไอตัวที่2มันมาทับกันครับ อยู่ตรงกลางๆไว้ประมาณนี้ น่าจะโอเคแล้ว ลองเพลย์ดู โอเคได้ ไม่ทับกัน โอเคครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับนี่คลิกถูกไป เป็นไงครับได้แล้ว มี2ตัวนี้อยู่ด้วยกันแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปก็มาดูเรื่องเสียงนะครับนี่จิ้มเข้าไปก็จัดการได้หมดเลยครับจะทำอะไรกับคลิปตัวข้างล่างตัวข้างบนก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอปิดเสียงนะ ระบบเสียงก็ปิดเลื่อนลงมา0ตัวนี้ก็จะปิดเสียงเหมือนกัน ระดับเสียงก็ปิดศูนย์แล้วกันเพื่อ ให้มันชงเชงชงเชงยกเว้นว่าเราอัดเสียงให้มันคุยกันนะครับตอนที่ทำนี่คือไม่ได้วางแผน ถ้าจะวางแผนให้คุยกันก็ได้นะครับ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับหันหน้าคุยกันแต่ก็ต้องวางจังหวะให้ดีๆนะครับ ลองดูนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จก็ Export ออกไปครับ จิ้มตัวข้างบนจึง ก็ส่งออกวิดีโอไปแล้วดึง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 สนใจงานถ่ายภาพถ่ายวีดีโอแต่งภาพตัดต่อวีดีโอกดติดตามไว้นะครับ